ยุโรปเลยเหรอ น่าเสียดายนะ ที่มึงทั้งสองคนน่ะ จะไม่มีโอกาสไปไหนอีกแล้ว
เชน กูขอโทษ กูผิดไปแล้วเชน ทุกอย่างที่กูทำไป กูแค่อยากได้เงิน
การอยากได้เงินมันไม่ใช่เรื่องผิดหรอก ปัญหาอยู่ที่วิธีการต่างหาก ว่าไง
คุณราเชน ผมเห็นหลิวแถวเนี้ย
หลิวเหรอ
คุณราเชนรีบมาเลยนะ
โอเคได้จะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
ครับครับครับ
เคลียร์เรียบร้อย
เชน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 อย่าเพิ่งไปเชนมึงจะทำอะไรกูอ่ะปล่อยด้วยปล่อยปล่อยปล่อยกูเชนเชน มึงกับกูเป็นพี่น้องกันนะเว้ย
พี่น้องเขาไม่หักหลังกันหรอกเว้ย
เชนกูขอโทษ